เช้าวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เราก็เดินมาหาอาหารเช้ากินกัน ร้านที่ขายอาหารในตอนเช้า ตั้งอยู่สองข้างถนน เส้นทางที่เราจะต้องเดินไปลงเรือครับ มีร้านขายขนมปังสไตล์ตะวันตก ให้เลือกซื้อหาได้ครับ แต่สำหรับเราแล้วมีร้านที่น่าสนใจมากกว่าครับ ใช่แล้วครับ ไส้หมูย่าง ลิ้นหมูย่าง และไก่ย่าง พร้อมกับข้าวเหนียว ถูกใจเรามากที่สุดแล้วครับ ประกอบกับบรรยากาศในตอนเช้าที่ปากแบง พร้อมกับกาแฟสดร้อนๆ เช้านี้ก็มีความสุขมากแล้วครับ มาครับ มาทานอาหารเช้าด้วยกัน บรรยากาศบ้านๆ เท่านี้ก็มีความสุขใจมากแล้วครับ นั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นที่เหลียบเขา สายน้ำที่ไหลเอื่อย แสงแดดส่องกระทบสายน้ำ บรรยากาศเยี่ยงนี้จะหาได้จากที่ไหนอีกแล้วครับกำหนดเวลาที่เรือจะต้องออกจากปากแบง คือเวลา แปดจุดสามศูนย์ น ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยลงเรือกันครับ รวมถึงเราด้วย วันนี้ไม่ใช่เรือลำเดิมที่เราเดินทางมาจากบ่อแก้วนะครับการเลือกที่นั่งในเรือโดยสาร สามารถเลือกนั่งได้ตามความพอใจครับการเดินทางโดยเรือล่องลำโขงนั้น สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ผู้โดยสารจะต้องจำไว้ คืออย่าให้ตั๋วที่ซื้อจากบ่อแก้วหายเป็นอันขาดนะครับ ถ้าตั๋วหาย ท่านจะต้องจ่ายเงินค่าตั๋วอีก สองแสน กีบ ก็จะมีการเช็คตั๋วอีกครั้งในวันนี้นะครับ หลังจากเช็คตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น เรือโดยสารก็ออกจากท่าปากแบง มุ่งหน้าไปสู่หลวงพระบางครับ ผู้โดยสารประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวต่างประเทศ บรรยากาศริมน้ำโขงในช่วงนี้ก็มีเกาะแก่งหินเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกัน บางช่วงก็มีหาดทรายกว้างใหญ่มาก นี่คือทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่า นำทุกท่านมาชมบรรยากาศเรือโดยสารเล่นในลำน้ำโขง และดูบรรยากาศในลำเรือครับ เรือโดยสารลำนี้ก็มีอาหารเครื่องดื่มจำหน่ายเหมือนกันครับ จัดกาแฟร้อนไปหนึ่งแก้วครับ ในราคา ในราคา สองหมื่น สองหมื่นกีบนะครับ ขอนำท่านมาชมบรรยากาศที่หัวเรือนะครับ หลังจากออกเดินทางได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมง ก็จะเริ่มเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ และบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งจะพบเห็นในการออกทริปเดินทางทั่วๆไป และเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน สนุกสนุกแก้เหงาระหว่างเดินทางครับ สะพานที่เรือโดยสารลอดอยู่ในขณะนี้ คือสะพานรถไฟความเร็วสูงครับ ที่วิ่งออกจากหลวงพระบาง มุ่งหน้าไปคุนหมิง ประเทศจีนนะครับ ไม่รู้ว่าประเทศไทยของเราจะมีรถไฟความเร็วสูงแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้เรือโดยสารนำเรามาถึงเมืองปากอูแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี้คืออะไรครับ มันคือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ของสปป.ลาว สิ่งก่อสร้างนี้คือเขื่อนปากอูครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆเขื่อนของสปป.ลาวที่กั้นลำน้ำโขง มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า เมืองปากอูเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์สวยงามมากครับ แม่น้ำโขงในช่วงนี้ก็มีความกว้างมาก ได้มาสัมผัสแล้ว ขอบอกว่าลืมไม่ลงอย่างแน่นอนครับ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เรือโดยสารก็นำเรามาถึงท่าเรือหลวงพระบางแล้วครับ นี่จึงเป็นจุดสิ้นสุดการเดินทาง ล่องลำน้ำโขงจากแขวงบ่อแก้ว มาสิ้นสุดที่หลวงพระบางแล้วครับ การขึ้นจากเรือโดยสาร ต้องเดินขึ้นบันไดที่ค่อนข้างจะชันมาก เล่นเอาเหนื่อยเลยล่ะครับ บนฝั่งก็จะมีรถตุ๊กๆ บริการนำเราเข้าสู่ตัวเมืองหลวงพระบาง ค่าโดยสารคนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ มีทางเลือกทางเดียวนี้แหละครับ เราก็จำเป็นจะต้องใช้บริการ ไปกันครับ เข้าสู่เมืองหลวงพระบาง นี่คือที่พักซึ่งเราได้จองไว้ล่วงหน้าแล้วครับ ชื่อว่าโคซี่วิลล่า หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งหน้าไปที่ตลาดมืด ชมบรรยากาศหน้าโรงแรมที่พักกันนะครับ เอ๊ะ คนนี้สาวไทยหรือสาวลาวครับ อาหารมื้อแรกในเมืองหลวงพระบาง เป็นอาหารจานเดียว สะดวกสบายและง่ายที่สุดครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการเดินทางแล้วนะครับ